อยากออกคารักษาซอยกะโบโบป็นหยังครับไฮได้เดอ้อเออเรเอาหลายหลอกพลอ,อยสองลอยกันสิพ่ออยู่ดับแสงจันทร์มาใส่สี่สิบบาทอันแสงจันทร์ไปไหนแล้วสี่สิบบาทไปหอดเขา้ามาสองลอยกันแล้วมาซซี่ผมมองกินซะผู <c oughs> ้ใ,ใดผู้ใดใดโบนัสได้หลายกับพี่ายผมอยู่เด้อ ผมจะไปถามก็จเจอคนเจผมจะพ่อคาไปปวนไหนรือเป็นจะไปปวนนะั้นผมหมดยังไงจะไปปวนกันได้เนาะอถึงเวลาจะรับี้เดี๋ยวเก็บตไปเที่ยวนี่มวนเฮี้ยงงี้ครับผมก็ยังบ่เคยมวนบัด้ว้เธอมวนจะเรื่องเจ็บเรื่องปวดราโอ้มวนขาดเดียวนี่ eh, คาแกงยังว่ามื้อ ni บัสโกแล้วสุดยอดอ่ะบัสโกนายบัสโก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  ah, ๆๆสวด ตีกัอนตีสองก้อนไปแล้กมึงไปอารับนนนี้ไปลงใส่ยูใส่ลงเลยอะไรครับผมโอ้ยเดอดโอาเนี่ ก็คอยโลดบรรทันเดิคอยอะไรรู้เด้ออะโหลดอะไรได้ลืมเก็บเครื MP ่องกระป๋องจุของเนาะเนาะทั้งกระเป๋าทั้งเครื่องของทั้งสื่อมาเด้ออ่าตัวนนั้ที่เป็นกาแฟของเจ้าของเองกะนยิบจับไปนั่มเนาะส่วนนันที่บริเวณแล้วเข่ากะนล่อถ่าทั้งบริษัทจะเอาเข่าไปหายเนาะแต่ว่าแต่ว่าเจ้าบริวัยคือยังเข้าเอาเขาเองเด้อเพราะว่าต้องรอดชิปปิ้งนะครับเพราะว่าบริษัทต้องมีชิปปิ้งเนาะเพราะว่ามันเป็นกฎหมายครับ แล้วเขาได้หลายมาไม่มไมันเป็นกฎหมายเนาะสองล้อใช้ถามว่าท่านจะฝ้าเอาไปกินไปใส่ด้วนๆกะยึดจับไปเอง,งด้แต่เ,ออเนีอ้อกาแฟเลยเนาะเพราะว่าเวลาบริษัทเตามันอยู่ในกฎหมายดิมัน,ม,นมันจะบาเป็นส่วนตัวนะท่านเนาะเพราะว่าทะาเบียนขั้นส่วนตัวม่นเขามีบัตรประจำตัวเนาะเหตุตามบัตรประจําตัวสมโนุรัวเฮ้าอะอนะเคยมาส่วนตัวท่านบริษัทเป็นเหตุตาม บัตรประจำตัวของบริษัทคือทะเบียนบริษัทกับกฎหมายนะมันมันบูคือกันเลยแต่เนอนะบางคนกันคือบาบริษัทตัวเห็นคือคือตัวบม่ได้แต่เานาะมันมาฟ้อ,องคนละอย่างกันก็เลยว่าถ้าเป็นบริษัทเขาเขาต้องร่อถา่าแต่เนอะเพราะว่าต,ต้องมีชิปปิ้งต้องมบีบริษัทชิปปิ้งมาฟ้องอีกต้องร่อเป็นขันเป็นขันมนะัน่ะนะถ้าเขาอยจะเอาเขาเองถือไปโหลดเายสบายเลยถึงไปโหลดแต่ว่าอ่านน แต่เจอกันต้งการวันที่สหสุขนี่เนาะสหสุขนี่ก็เป็นคณะกรรมการบริหารที่ได้รับสูบไปแล้วกับไทยสูบดันมาเนาะเพราะว่าจะมีการสอนออนไลน์แต่เนาะสอนวิธีการเงานออนไลน์สอนวิธีการเขียนเพจลุ่มเพจเปิดเพจสิ์โพสเฟซบุ๊กวิธีการไลฟ์สดต่างๆไลฟ์สดตรงไหนสถานเนาะสิสิบว่ให้จอเป็นปีนนะเห็นบอกเห็นว่าเขาไลฟ์สดเต็มกันมากยังจอปีนพลังงานอยู่ก็มีนะ ก็เรียกว่าเขาที่มีสอนการเข่าประชุมออนไลน์แนวใดสิเนี่ยการโพสต์เพจโพสต์เฟซบุ๊กจังไดการไลฟ์สดจังไดสินี่ยการตั้งกล้องตั้งต่างภาพเขาที่สอนกันเปิดเพจหันค่าเนาะในวันที่เส้าหาส้านี่อีกท่านยังมืเอแรกของวันที่เส้าหากับซินเกาซิงเคยเนาะมีงานปาร์ตี้อยู่ที่สำนักงานทุกกันปาร์ตี้บริเวณมวนในซื้อเด้ือเนาะทุกกันปาร์ตี้โคม่ายก็คือ เขาฝึกซ้อมทีมงานนั่นนี่แหละ,นะหนอห้เป็นในหัวห็นให้ยทำง,งานเป็นเรือว่าเขาเจอทางไปซาฟารีเวอร์ประมาณเดือนสี่นี่เขาสี่แง่บาสก็ได้ทันอาจจะประมาณสามบาทไปสี่บาทเด้อฉะนั้นงานการเรื่องขหัวเรือวะตรงนี้ยังเน่าะเขาก็จะมีคอร์สสอนกัน,น,นบริหารรถบัสอีกหนอห้ให,ให,ให,ห้นนให้เป็นนะครับให้เป็นอันนี้ครือเราขัเอาลงอ่าเราก็มาแล้วลงมาเรารู้เกี่ยวกับรถ ส่วนกาแฟเนาะท่านได้ที่จะซื้อไปเองก็ซื้อไปได้เนาะส่วนได้ซื้อเขากบได้แล้วขาก็จะซื้อไปให้เนาะแต่ว่าถ้าบนัทซื้อไปให้นีก็แม้ต้องรอเวลานิดนึงเนาะเพราะว่าไขายส้นคามไม่ก่อนเนาะเขาจะขามที่ลังมานนี่นะมันไปเขี่ยไปจินยาขค้ยังลงกไปเละ อันน,ออน,นนี้บรรยากาศทุกท่านันบกาอาดานนะคกับทีันพระสกุยงไม่พจาคไปบอกคนุ่นก่อนไปบอกขนุ่นไปบอกขุ่นอันนั้นเพราะว่าอยู่ยข้งางคกก็มีเหมือนกัน เขาเ่อเขปส้ไปะมันไหนเมียนที่หมวกบเมียนเมียนอันนี้ผมก่าไม่มีมตัวนึงตัวไหนผม

อันนั้นต้นอเห็นม้ไฟแล้วหรอกแล้วก็ก็กะนั่นก็เขาเล่าอะสิเป็นันุละขออนให้เขาเองเอาไปตอนนี้เขาตองเี้เขาเขาขาประสานกันเลยานกันยว่ากนด้จ่ต้องทำเลยนองทุอีเพราะว่าเอเป็นไฟดูแลเรืองตน่อเอ่เเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไทยทำพ่ก่อน าว่างานน้ำเขาเพื่นนั่นแหละเื่นนนนองน,น,นงไงมึงของเพ่อนแรกใ่หเพ่นพาเขาดื่มแม่เรื่องเกยเพื่อนเนพื่อนเน,นหนักก

ตามกาแฟดิเก็ดได้โซเฟอร์ปทามเหนะมืนมนะม,มันบกฟ่ากันหนูนะันแหละปถทามสิรนี่ข่องไฟแน่นี่นาอ่ะระวังรถเดอ้อระวังรถเดอ้อ ไปพุ่นนะครับตก <sm Un hyal koran> ตเกเเลาดีเปนยเาเป็นอาลง้มาเเถ้าไป้กาแฟเดี๋ยวนี้เลยภามาหรือกาแฟนี่นะเส้นเือเสวนที่เหลือเอาไปลงทังซอยจกิถือดีเออ จะ,จะเจอลงซอยกุกกิกไปรัรันกาแฟลงสอยกุกิกกนี่คร,ครับนะโอเคไ,ได้ได้ได้ถึงงานนเะนาะ จ่ายอีกเท่าเดิมหนึ่งข้ออาจารย์บ่กครับแล้วกระเปาอาจารย์เป็นอารลูกเหเนี่คืออารล่เอาเนขึ้นยับอาเป็นวครับตัวนี้เอนเคนครับถามเบองว่าเขาเขาไปแล้วเรือยังบอ ไนี่นะเจมนของเฟสเวียของเฮาดีแหละเอ้าถึงมาน้กันจะทาลงกรอมกันโอ้คนอื่นสื่อเครื่องสื่อของไม่ใหหวาดเอากองปออ้องเ,เออบียเป่าน้ำดัมเอลอีกอ่ะว่านั่ง ฉันแบบนี้ในพืชดอกไปดีะอันนี้เห็นบริสุทธ okay, e ิ์เจอกันเจอกันเด้อโอเคเจอกัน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  真热啊！<laughs> เอาเอาไปชำคุกเจ้าของเขาจากไหนนะคะนั้นอาณาชาเนี่ยก็แม่นปลาปลใบห้ทั้งอันนั้นเสียภัยเป็นน้ำเข่าหายก็ไม่ได้เพิ่นอะไแล้วครับนีทีมงานยังเช็กเครื่องเช็กของ decoration. ออกจากรถบัสต่เนาะเดี๋ยวทางไปต่อ เครื่องเก็บคลองตะหนะเก็บคลองลงบริษัทก็สเออบริษัทคนงเอาแล้วดตึ้งีเลยตึ้งหรอ กาเฟถ่าเนะกาเฟเตรียมทรง,ขงเขาซอฟบลล่าถ่นกาแฟว YM อ็คอฟฟีฟ่โกนี่มาคนเองเลยคนเองเอดินเองอะนะคนเองเอาเองสบายเลยถ่ะ 我不开。<noise> <noise> การมันเบิบบดเมื่อนห่ไวที่สุดในกาแฟเล่งโปลดเร้าเสิราวครับดูโลดก็มีด้นี่ดูโลก็ยังอยู่ตัวนี้เขาซื้อขามเมื่องนี่หกอ่ะครดูด่งหนเขานัานบังตัวนี้ หนึ่งสองสามสี่หาหกเจ็ดแปดเก้าสิบเ็ดสองสามสี่หเจ็ดแปดสิบเก้าสอนงหนึ่งสองสามสี่หเ่แปามอามองาม่สามสิบอะผาาลายหลาย